The Kids Song.
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝน พวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่สองเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝน พวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่สามเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 30 31 33 32 36 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่สีเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 40 41 44 42 48 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์ไม่ห้าเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 50 51 55 52 60 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณมามามาท่องสูตรคูณโรงเรียนของเราน่าอยู่หนูหนูมาฝึกท่องกันสูตรคูณสนุกสุขสันต์ไม่หกเร็วพันท่องได้ทันใดท่องจำท่องจำเร็วไวท่องจำท่องจำเร็วไว 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10 6 10 61 66 62 72โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณมามามาท่องสูตรคูณโรงเรียนของเราน่าอยู่หนูหนูมาฝึกท่องกันสูตรคูณสนุกสุขสันต์ไม่เจ็ดเร็วพันท่องได้ทันใดท่องจำท่องจำเร็วไวท่องจำท่องจำเร็วไว7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 70 71 77 72 84โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณมามามาท่องสูตรคูณโรงเรียนของเราน่าอยู่หนูหนูมาฝึกท่องกันสูตร คูณสนุกสุขสันต์แม่แปดเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไวท่องจำท่องจำเร็วไว8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 80 81 88 82 96 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์ไม่ก้าวเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไวท่องจำท่องจำเร็วไว9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 90 91 99 92 108 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่สิบเร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไวท่องจำท่องจำเร็วไว 10 1 10 10 2 10 10 3 30 10 4 40 10 5 50 10 6 60 10 7 70 10 8 80 10 9 90 10 10 110 11 110 10 12 120 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่11เร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10 110 11 11 121 11 12 132 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆขยันฝึกฝนพวกเราทุกคนมาท่องสูตรคูณ มามามาท่องสูตรคูณ โรงเรียนของเราน่าอยู่ หนูหนูมาฝึกท่องกัน สูตรคูณสนุกสุขสันต์แม่12เร็วพันท่องได้ทันใด ท่องจำท่องจำเร็วไว ท่องจำท่องจำเร็วไว 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 7 12 12 7 8 14 2 8 9 16 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12 144
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ท่องสูตรคูณกันได้ทุกคนแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมนะคะสูตรคูณของคุณครูอ่ะ เมื่อนักเรียนท่องได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานที่คุณครูแจกไปให้นะคะ การคูณซึ่งมีแค่ ถึงแม่9เท่านั้นนะคะ ด้านบนจะเป็นตัวตั้ง ด้านล่างแถบซ้ายมือจะเป็นตัวคูณนะคะ เมื่อหาผลคูณใส่ได้ในแต่ละช่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนตกแต่งระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนคณิตศาสตร์ของคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ